เฮาเป๋นละอ่อน ใค่หัวหยัง เฮาเป๋นละอ่อน ต่อไปค่ะ หมายเลข 4 อีหั้นไต่มากะ ยังเตี้ย หมายเลข 4 นางสาวพัชราภรณ์ พรลำ หรือน้องไอซ์ น้องไอซ์ กูดึงวิกกำเดียวมึงนั่งไห้เลยนะ เดี๋ยวนี้นะ อายุ 16 ปี สัดส่วน 33 23 23 36 น้ำหนัก 50 กิโล ยามน้อยป้อมึงป้อนข้าวกับหยัง อย่างว่าแคะแต๊แคะว่า ป้อนข้าวกับหยังก่อ กล้วย กิ๋นกล้วยตั้งแต่น้อย ป้อนข้าวกับกล้วย เออ แควนน้อยอีเฮ้ย กูกิ๋นข้าวกับป๋าแห้ง กูก็ตุ้ยละมึงก่อนนะ <laughs> มึงเบอร์หยังอ๋อ เบอร์ 4 อะ โอเค โอเค ส่วนสูง 170 ชุมชนวัดผ้าขาวบ้านป้าน วัดผ้าขาวป้าน ส่ง ชุมชนวัดผ้าขาวป้านอยู่ไหนคะ โอ้ คนมาส่งมึงมีคนเดียว <laughs> เข้ารอบบ่เข้ารอบแล้วแต่พวงมาลัยไปเด้อ อ่ะ ต่อไปหมายเลข 5 ค่ะ นางสาวชัชดาพร โพเจริญ น้องวิกกี้ ไม่ใช่น้องหรอก อายุ 25 ปี ตอแหล อายุเท่าไหร่คะ เอาตามตรงค่ะ เท่าใด อย่างบ่ แล้วในนี้อย่างมาเขียน 25 อีตอแหล แน่ มึงก็ยังย่างเอาอี มึงสู้ให้ อายุ 25 ปี มันจุ จริงๆ มัน 28 อีหน่อ อีอุยได้เนาะ เอาละ อีนี่เหมือนจะตีกู กูนั่งก่อน แต่น่ะ อันนี้มีคนมาเชียร์หลายก่อ ขอเสียงคนเชียร์วิกกี้หน่อยค่ะ อ๋อ เปิงคนมาเชียร์มึงหลายดู มึงเลยกล้าสู้หายกูเนาะ คือพร้อมจะตี๋กูตลอดนี่เลยนะ อีนี่นะ ต่อไปหมายเลข ตะกี้ตั๋วหมายเลขหยังฮะ หมายเลข 6 นางสาวจุลยดา วงศาชน หรือน้องจูน นางงามขอให้ถอยหลังหน่อยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ห้ามจนอีจูน นั่นน่ะ อันนี้ชุดมึงกับผ้าคลุมศพ เหมือนกันเลยเหมือนกันกับกูเนาะ อุ้ย มึงเป็นคนบ้านนี่กะ อันนี้บ้านมึงกะเปิงก็มีคนซื้อวันนี้ให้มึง ถ้ามึงไปประกวดที่อื่นประกวดบ้านแซวไว้นะมึงมาได้อย่างสักอย่างอะ กูมีสีขาวแต่ไหนนี่กูไว้อะไรพร้อมขนาดนั้นนะ ในสีขาว มึงก็มี <laughs> น้องจูน อายุ35 ปีโหปีสุมานะ บักขึ้นว่าเท่า35 ปีสัดส่วน34 26 38น้ำหนัก55ส่วนสูง170เนี่ยแล้วลูกมายืนข้างกูแล้วยิ้ม บ่หู้เห็นแล้วไผ่เหรียญ5เหรียญบาท โอ้ยตั้งหลังนี่นะบุญเขาบอกเจียกฟางมัดมือนั่นนี่นะ ชุมชนไหนทรงนี่ อย่างมากล้าทรง น้องจูนย่าชุมชนล้านทอง ขอเสียงชุมชนล้านทองค่ะ แต่ชุมชนน่ะเปิ้ลมาเชียร์เปิ้ลไม่ได้ส่งมึงหรอกมึงส่งตัวเองเข้าประกวด ต่อไปหมายเลขอันนี้ตัวหมายเลขอย่างพี่6กะกู6เนี่ยวะ นางงามพูดไม่เพราะค่ะ <laughs> หมายเลข7นางสาวพรชิตาณสงขลาว่าไปเลยกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บนางสาวพรชิตารัตนากูลน้องฟ้าใส มึงมาไม่ได้ มาเลยเนาะโอ้งามอยู่ไหนอี้ กระเทยน้อยนี่อายุเท่าใดนี่อายุ16เป็นนางงามเดินสายกะ เดินสายไฟหลังเวทีแหละ มึงมาใกล้กู น้องฟ้าใสอายุ16 ปี33 24 36น้ำหนัก50 กิโลกรัม ส่วนสูง171ชุมชนนางเซิงส่งเข้าประกวด มีไหมคะอยู่ไหน นี่มี ผู้ใดแม่มึงแมนบ่ มาแมนบ่มันก็ง่ามอีหลีได้อีนี่ก็โอเค แต่ว่าแอวมันหักนี่สิเนาะ มันยืนนี่สิแม่ อีว่าพอยังรถเคียง <laughs> พอยังรถเคียงจนสามแยก <laughs> อยู่ยะ เอาละตุเจ้าได้พวงมาลัยพี่ไผ่จะไปยังอย่างนี้ คนฮือตุเจ้ามันก็ใส่บาตรกะ เอาพวงมาลัยมาฮือบาปนะมึงบาป หมายเลขต่อไปหมายเลขอย่างน่ะ8หมายเลข8นางสาว พิชยธิดาวิวัฒนาปัญญาเลิศสกุลหูย ชื่อนามสกุลมึง กูเอ็นดูอำเภอ หรือว่าน้องอัพ จื้อบ่าอัพ โอ้ ได้ 500 ใผหื้อนะปี้ นี่กาเขาหื้อปี้ เปิ้นมาเก็บเนี่ย บ่ดีเอาสตางค์หลั่นหื้อเปิ้น แต่สตางค์ตี้อยู่ในนี้เป๋นของปลอมเด้อ น้องเกยได้แล้ว ปี้เล่นไม่ได้ กอดกอด กูเหมือนตุ๊กกี้เลยไม่รู้เนี่ย หมายเลข 9 500 หันหารก่อ ของปี้กะ เดี๋ยวเฮาซื้อเหล้ากิ๋นหลังนี่บ่ ปี้เลี้ยงน้องนะ จับมือ เออ น้องจะบ่คบปี้ มึงเขาใค่ บ่ใค่โดนคบ มึงหันก่อ เปิ้นจ่ายกั๋นซึ่งๆ หน้าอี้เลย กูเขาบ่เกยมีคอร์รัปชัน กูเขาต่อหน้าต่อต๋า หมายเลขหยังมึงอะ มึงฟังมาอีเขียว มึงเลขหยัง 9 แม่นก่อ หมายเลข 9 นางสาวภัทราประทีป อุสานนท์ นามสกุล หรือน้องพีพี ด่า ตัง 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 อุ้ย อะละเหมือนกั๋นนะ อะละ น้องพีพี อายุ 16 อาจจะตีกูเหรอ เอาไปเจอมันติวกะ น้องพีพีอายุ 16 ปี 33 24 35 นั่นแหละ สูง 100 กว่าๆ จะมา จะมา จะอยู่อะ เขาว่านะ น้ำหนัก 57 ส่วนสูง 175 ชุมชนวัดเจดีย์หลวงส่งเข้าประกวดเจ้า ตะกี้อีน้องนี่ใผส่งมึงก่อ คุณลืมประกาศบ่เฮ้ย ชุมชนวัดเจดีย์หลวงกับร้านแก๊สพูนศักดิ์ส่งประกวด แหม มีแถวร้านแก๊สส่งเข้าประกวด สักวันกูจะเอาไปเผาบ้านมึง ต่อไปหมายเลข 10 นางสาวเพชรลดา พาชัยชนะ หรือน้องลูกแก้ว ย่าง มึงย่าง กูขอร้อง น้องลูกแก้วอายุ 21 ปี 34 24 35 น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ส่วนสูง 175 ชุมชนร้านทองส่งเข้าประกวดค่ะ ปี้ กูว่ามึงจึงได้ขวัญใจอะ ว่าก็
ว่า
เออ เอาสตางค์เลี้ยงเหล้าเขาแหละ คัดสายตากรรมการเนี่ยกูก็ได้ <laughs> หมายเลข 10 เนาะ โอ้ ชุดงามเนาะมึงเนาะ หลับเตยหลับเตยเนาะ คือยากตอนมึงหยอกกับผัวมึงเนาะ จะแก้ผ้าจะใด อีหั้นกันแน่จะล่น เอาละ อีหั้นกะยันกันละอีเฮ้ย ขอร้องนางงามอย่าตีนยันกันนะคะ บอกเลยอย่าตีนยันกัน หมายเลขต่อไปหมายเลข 11 นางสาวขวัญจิรา พรหมสวัสดิ์ หรือน้องขวัญ อายุ 3 หมายเลข 12 อย่าตีนยันเพื่อนค่ะ เนี่ย นี่ก็ตึงเน้นขนาดละ เอาเห็ดกระด้างใส่หัวมันแล้วน่ะ อายุ 32 ปี สัดส่วน 33 24 35 น้ำหนัก 49 กิโลกรัม โอ้ น้ำหนักน้อยที่สุดแล้วนะคุณพี่ คุณพี่เป็นคนน้ำหนักน้อยสุดในผู้เข้าประกวด แสดงว่าเอดส์ถามหาแล้ว ส่วนสูง 170 บ้านห้วยหอม ส่งเข้าประกวด อยู่ตรงไหนขอเสียงหน่อยเร็ว กระเทยเฒ่านี่ของเชียร์หลายเนาะ ปีหน้า ปี้ตั๊ก ปีหน้าประกวดกระเทยเฒ่า อะหยังเอิ้นไผ หยังบ่เอิ้นเปิ้น โอ้ นี่เนี่ย อยู่ไกลๆ เหมือนท่านรองขนาดเลย ตะกี้น้องนึกว่าเป็นท่านรอง ใส่เสื้อสีเหมือนกันเนาะ มึง ดอกนี่มันได้ เออ สตางค์นี่มันของปลอมเด้อ กูบอก บ่าวอย่ามาห่มมึงเอา หมู่มึงกะ หมู่ผัวมึงอี้ แม่นก่อ บ่ใจ้ นมมึงใหญ่อี้ กูแก้เสื้อก็ได้นะ หมายเลข โอ้ เหมือนกูบ่ต้องประกาศ อ่ะ You know she? Excuse me, you know she? You know? <laughs> ผัวกะ อะหยังกะ มาส่งกะ นี่กูเป็นฝรั่งเห็นว่าเนาะ หน้าเหมือนอู้ภาษาหยังบ่ได้สักภาษา เหมือนภาษาคนก็ตึงบ่รอด แต่ก็ยังอู้กับฝรั่งฮู้เรื่อง น่ะ ยกมือไหว้ มึงได้พวงเดียว มึงตึงก๊านเสื้อดำ น้องจะประกาศดีๆ เด้อ ปี้มาเลยเด้อ นั่งดีๆ ขลำคิงแมนนั่นแหละ อันนี้มันงานประกวดกระเทยนะ ไม่ใช่มาโชว์ไข่กันบนเวที หมายเลข 12 นางสาวอาลี่ มูกู น้องอาลี่ อายุ 30 ปี สัดส่วน 36 26 38 เตียวแหละ อ๋อ อันนั้นมึงเตียว อีบอกก็นึกว่าสิกระแดะ เออ นะฮะ เต็มตี้เต๊อะ ปีหน้าเปิ้นจะได้บ่ได้บ่ฮู้ งามอยู่นะปี้ สวย น้ำหนัก 55 กิโลกรัม กูบ่เจื้อ ขี้ปุ๋มพอยังแลนเลี้ยงนี่กูตึงเจื้อ 55 นี่นะ เดี๋ยว รบกวนนางงามเบอร์ 12 อย่ากวนนางงามเบอร์อื่นค่ะ เขาให้กัน ตัวเองไม่ได้อย่ากวน บ้านห้วยห้อมส่งเข้าประกวดค่ะ แน่ เอา มันตึงมาเนาะ
กระเทยเชียงแสนเปิ้นต๊องกั๋นหมดเจ้า
กระเทยเชียงแสนมานนี่ บ่ใส่ถุงแหละ มานขนาด ขอเสียงปรบมือให้นางงามทั้ง 12 ท่านจ้า
เปลี่ยนเป็นแบงค์ซาวได้ก่อเจ้า
ต่อไป พี่ตั๊ก
เปลี่ยนเป็นแบงค์ซาว
พี่ตั๊ก
เดี๋ยวก่อน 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 เปลี่ยนเป็นแบงค์ซาวได้ก่อน
ไปป่วง ไปป่วง ไปอยู่พุ้น เนี่ย เปิ้นยืนกั๋นเพราะขลำ เออ ขลำแข็งว่าขาแข็ง อ๋อ โอเค ต่อไปนะเจ้า ใครจะซื้อพวงมาลัยนะคะ เต็มตี้เลย ชื่นชอบเบอร์ไหน น้องๆ เดินหน้ามาสามก้าว ถ้าใครเกินสามก้าว กูเตะยอดหน้าเลย สามก้าวนับ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้ามล้ำ อันนี้กั๋วกั๋นนะรักเนาะ เฮ้ย เปิ้นหื้อสามก้าว เอาเหล้ามาหื้อกะ เอาห้ามบอกใผเนาะ เค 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 อันกะหันหน้ามาอี้ ท่านรองแยง อัน <laughs> ปี้ ถ้าบ่ได้เข้ารอบไปเกี่ยวกับน้องนะ หนึ่ง สอง สาม แยงหน้าเนี่ยหยัง มันบ่เปิงอี้ เอาละ เอาละ ทำร้ายคนอื่นละ มันบ่เปิงอี้ กิ๋นกั๋นอี้ มันปี๋ใหม่เมืองนะ เออ ปี๋ใหม่เมืองว่ะ มันปี๋ใหม่นะ มันบ่ใจ้วัดนะเนี่ย เต็มตี้ ใครอยากจะซื้อนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีบริการอยู่นะเจ้า พวงกี่บาท ขายเป็นชุดกะ พวงละ 10 บาท ขายแต๊ขายว่า ขายแป๋งบ้านแป๋งจองเจ้า พวง 10 บาท ขายแล้วแล้วก็เอาลงไปขายใหม่แหม ปี๋หน้าก็เอามาขายใหม่แหม 10 บาท 10 บาทอยู่แล้วนะ มาซื้อกั๋นเนอะพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ ก็มีคนซื้ออยู่ <laughs> อู้เล่น อันนี้เป๋นเงินก๋องทุน เฮาก็เต็มตี้ อุ้ยงาม อุ้ยนมมึงเนาะ หมอหยังนี่ หมอชาตรีแหละ นมหมอชาตรีกะ นี่บ่มี จะแป๋งก่อ จะแป๋งก็บ่แป๋ง กูว่าบ่แป๋ง กูมึงก็ว่า กูว่ามึงมีเมีย มีเมียก่อ วันแน่ ในกลุ่มเกย์มึงตึงอยู่ในกลุ่มหั้นคนนึ่ง มีอ่ะ มีเมีย อีตอแหล เนี่ยฮะ สามารถมีเมียได้ ใหญ่ มื้อนี้มีบ่ได้หรอก มึงมีเมียก่อ <laughs> เอาครับ โอ้ย อีนี่มีปัจจัยซื้อตัวเอง โอ้ย อีนี่เน็ต เน็ต มึงเน็ต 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 อีเบอร์ 10 ก็ปี้ยังมาไล่แจกเหล้านางงามอันน่ะ อ๋อ หื้อเชียร์ตวยกา เชียร์เบอร์ 3 พ่องอี้ เออ ใจ๋เด้อ ปี๋หน้าเปิ้นมาได้บ่ได้บ่ฮู้ เต็มตี้ หั้น ยืนดีๆ เด้อ อีนี่มันจะยังไผนะ ตั้งแต่อีพอนี่นะ ใผจะซื้อขะใจ๋เด้อ ขะใจ๋เร็วๆ เลย เดี๋ยวเขาจะเล่นคอนเสิร์ตต่อแล้ว น้องบัวบานกะท่าจะบ่ได้ใส่ผ้าแล้ว บ่ได้ใส่ผ้า ใส่ชุดนี้เล่นสุดคืนเลยได้ก่อ ได้เนาะ บ่ได้อี้ ไอ้มาจ้วยน้องเปลี่ยนกะมา ขอกำเต๊อะ